พี่น้องเนาะ เฮ็ดก้อยพี่น้องก้อยเหนียว ก้อยเหนียวตอนโคโลคดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายนั่ง ใสพี่น้องมา ตอนโคโลคดีพี่น้อง มามามา โอ้พี่น้องเอ้ย ก้อยก้อยพอเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเห็นตอนหั่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง โอ้ขักเด้อพี่น้องเด้อก้อยก้อย ก้อยก้อยพี่ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะพอเฝ้าหิวหิวน้ำกันเนาะครับเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีก้อยเนาะกับพวกผักแก้มนี่ผักเม็ก หัวละพาพี่น้องขอเฝ้าเนาะครับเนาะ พริกพี่น้องพริกกระเทียม พริกสดเนาะครับเนาะมาพี่น้องมา FC ท่านผู้ชมสู่ทุกคน มาความเป็นการเสียเวลานวลพี่น้อง ก้อยพี่น้องก้อยพี่คนนี้เอาไปทั้งพี่น้องไม่มึงว่างเนาะกินอยู่ขั้วปลากล้วยคือเก่าพี่น้องเลย โอ้ พี่น้อง เสียบๆเนาะ โอ้ยไม่ทับมือพี่น้องเล็บดำปื้อๆได้พี่น้องเลยนะ โอ้ยบ่ได้เกี่ยวเลยพี่น้อง พี่น้องของเขา บ่ได้เกี่ยว พี่น้อง รส หอมหินพี่น้อง ผักเม็ก ให้กับก้อย ใส่ไปนั่งใส่พี่น้อง ปิดมือพี่น้องเอ้ย ไม่ดังกว่านอกพี่น้อง ลองไม่หน่อยไม่เด้อพี่น้องเด้อ ลองไม่เบิ่ง พริกพี่น้อง ตอนโคโลเคเด้อพี่น้องเด้อ ตอนโคโลเคตอนนี้ หิวยังเป็นพี่น้อง หยิบเนื้อมา ก้อยเฝ้าพี่น้อง เทียม กินย่างไปแสบข้างในพี่น้อง ลืมให้เจียวพี่น้อง ขนมเจียวจับน้ำจะเพิ่มความนัวนะพี่น้องเนาะเจียวขม ลุงยง ลืมอ่ะ ที่ร้านเฮ็ดพี่น้อง ลงมือแล้ว เอาเลยพี่น้อง เบิ่งกล่องไว้นำนะครับเนาะพี่ผู้ชม ตอนนี้โคโลคดีพี่น้อง อู้ เนื้อสดๆพี่น้อง ไปพ่อเพิ่นเอามาใหม่ๆพี่น้อง ไปขอซื้อเพิ่นมาแบ่งมา200เนาะพี่น้องเนาะมาก้อย ขอถึงมือเลยพี่น้อง FC ท่านผู้ชมเด้อทุกของสุบอนขออยากขอไผ่ทุกยงตัดไม้พี่น้อง ตัดไม้ขนไม้เนาะพี่น้องเนาะ ลิ้นไม้เนาะพี่น้อง ตัดอยู่ข้ามื้อนี้พี่น้องตัดอยู่ข้า ไกลบ่พี่น้องเรื่องยงขยายกล่องมาเดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ ขยายกล่องผมบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย เอาเรื่องของย่อเบิ่งไก่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ตาก้อยพี่น้อง ตาก้อยเนาะผักพริกแนวพี่น้องเนาะ ตูดไปยังไงพี่น้องเนาะ ตูดไปยังไงเนาะเอา เนี่ยไปยังไงโอ้ ของเขาก็เฮียพวกเขา เขาพอคำเอาไหม โอ้ยกินมือพี่น้องเลย โอ้ กรอบ สบายนั่งกรอบพี่น้อง หิวพี่น้อง หลอดปากน้ำมาท่าน ผักเม็ก ผักเลยน้อง นี่ก็ก้อยขนาดนั้น เขาไม่วะเนาะเสียงเลยวะเนาะ ฝีมือพี่น้อง เอาเปิดฟังพี่น้องเอ้ย เอาปากเล่ม ขอฝากพี่น้อง กินบ่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อโทษผู้เพิ่นว่ากินดิบน้ำคือกันล่ะพี่น้อง คือเก่าเนาะ นี่ต้องกินมาแตะหน่อยนะครับ กับพอแต่ไหนแต่หน่อยพุ่นล่ะ กินดีแต่ไหนนะครับเนาะ ดูผลผ้า ผลผ้าแหลงบ้างามพี่น้อง เขาอยู่ไกลหด เขาไปทางหลัง เป็นไงพี่น้องครับมีงามครับ ก้อยหลายเสือพี่น้องเด้อ แค่ไปเก็บพี่น้องเอ้ย ผมมีเจียวแสบพวกนี้พี่น้อง จำเจียวคมๆพี่น้องเนาะ ตอนนี้ ลุงยงไม่ได้อ่างพี่น้องเด้อ ให้ลุงยงให้พี่น้องเบิ่งซื้อลุงยงไม่ได้อ่างเนาะครับเนาะนี่ครับ โอ้ มีตับพี่น้องเพิ่นบ่ได้แบ่งตับให้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้แบ่งเครื่องในให้ น้องยงเลยไปซื้อสบายนางมาต่างหากเด้อพี่น้องมาก้อยใส่
หางานให้เขาไหม รถแห่มันบ่มีงานช่วงนี้ แต่พรชัยยังบ่ค่อยมีช่วง งานแห่บ่ค่อยมี ส่วนมากสิมี แต่คุณแล้วส่วนมากเราสิได้เดือนหน้า
พลอยพี่น้องเป็นงัวหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ พลอย
วันที่29นี่
หอมหินพี่น้อง หอมหิน
ติดตามวาไรตี้ ว่ามันของผู้ไทยรถแห่
โอ้ลุงโยงเขาว่ายังบับบับเลย
มาหน้า
ฮะ
ก้อยเหนียว
ก้อยเหนียว
ครับ
ก้อยหยัง
ก้อยเหนียวกินกันเด้อก้อยงัวก้อยงัวมาไหนงัวเพิ่นมากินกันเด้อ
จ้า
แซ่บๆแซ่บๆกินยามเว้น
เดี๋ยวบ่ไล่รถบ่
นี่ล่ะกันให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่นี่
โอ้แม่นบ่
จ้า
โอ้ เตี้ยลูก
จ้า
ก้อยเหนียว
หน้าเพิ่นถามนะพี่น้องมันเฮียนไกลกันเนาะเป็นหน้าพี่น้องกัน กินข้าวพี่น้อง เอาเตียงมันไปกินเลย พี่น้อง ข้าวเบิด เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอยู่อัน น้อยเดียวพี่น้อง เดี๋ยวอยู่น้อยเดียวท้องห้องกบนี่พี่น้องเอา แซ่บพี่น้องข้าวเบิดเอา ว้าพี่น้องไอ้เขาน้อยปวดมื้อนี้ เขาเรียกอยู่เช้าเลยเนาะพี่น้องเขาเที่ยงเอา ของตีมือโอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ FC ท่านผู้ชมก็ได้ต้องเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ติดเขาเหนียวกับมือน้องย่องนี่ กัดพี่น้องอ่ะ คำหนึ่งพี่น้องเอ้า คำยังไง เนี่ย ทำยาก ยังบ่ใหญ่พี่น้องคำนี้ก็ แต่ว่าอย่างบ่มี เขาเบิดพี่น้อง เบิดเลย แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยแบบคักอีหลีมื้อนี้ สิแซ่บอีกบ่เนาะบัดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ตู้เย็นเลยพี่น้อง ขอโทษอภัยนะพี่น้องเนาะ เขาติดปาก ครับคลิปนี้ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหา FC และท่านผู้ชมสู่หม่องสู่บ่อนนะครับเด้อมื้อนี้ลุงยงกินก้อยเหนียวพี่น้องก้อยฟ้าวๆเนาะพี่น้องเนาะได้เนื้อมาใหม่ๆลุงยงก็มาก้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บพี่น้องแซ่บมื้อนี้ อันแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วก็เนาะคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดตามและเบิ่งคลิปของยงกันเด้อครับเด้อ ก็ฝากไว้ทาง แฟนเพจ Facebook เนาะลุงยง Channel เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ ช่องนี้ลุงยงอีสานพากินนะครับสุดท้ายนี้ลุงยงสิขอเกา ล่า FC ท่านผู้ชมนะครับเนาะสุดท้ายยงเกาสวัสดีครับพี่น้อง